สวัสดีครับพี่น้องกับผมพชรพลคนกาฝากจะนำท่านมาพบกับ กาฝากต้นเลียบนะครับผมนี่กับต้นเลียบ แต่ตอนนี้ ถ่ายใบนะครับ ต้นเลียบครับแต่มีกาฝากอยู่สูงครับผม นี่กับกาฝากต้นเลียบครับ ทางเหนือเรียก ต้น อะไรนะ ยำต้นฮี่ผักฮี่ครับ ขอยอดมายำครับผมครับ แกงส้มก็ได้นะครับ นี่ครับ ต้นเป็นยางครับมียางคล้ายๆต้นไทรนะครับผม คือต้นเลียบนะครับ นี่คล้ายๆต้นไทรนะครับผม ดูผิวเผินเหมือนต้นไทรแต่ไม่ใช่นะครับต้นไทรต้นโพมียางเหมือนกันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ที่ต้นเลียบครับผมครับสวัสดีครับ